สมัยหนึ่งชาวเมืองสาวัตถีได้ถวายทานแก่พระภิกษุ พระศาสดาทรงอนุโมทนาว่า บุคคลบางพวกถวายทานไม่ชวนผู้อื่น ย่อมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ ไม่สมบูรณ์ด้วยบริวาร บัณฑิตท่านหนึ่งได้ฟังแล้วมีความตั้งใจว่าเราจะทำกรรมที่ทำให้ได้ทั้งทรัพย์และบริวาร ก็เลยนิมนต์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์ทั้งหมดให้มารับภัตตาหารในวันถัดไป แล้วก็เข้าไปประกาศในหมู่บ้าน ชักชวนผู้คนมาร่วมกันถวายทานตามกำลังศรัทธา เศรษฐีท่านหนึ่งได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจ ทำไมไม่นิมนต์แค่เฉพาะที่ตัวเองจะทำ แล้วเขาก็จีบสามนิ้ว หยิบข้าวสาร ถั่วเขียว ถั่วเหลือง อย่างละนิดหน่อย เทเนยใสกับน้ำอ้อย เอาแค่แตะๆ ที่ปากขวด จึงได้ชื่อว่าพิฬาลปทกะเศรษฐี เศรษฐีตีนแมว บัณฑิตนั้นน่ะก็รวบรวมทานของทุกคน เอาพวกวัตถุดิบของเศรษฐีไปรวมกับข้าวต้มข้าวสวยของคนอื่น หวังจะให้เศรษฐีได้เป็นมหาทานกองใหญ่ เศรษฐีกลัวว่าบัณฑิตจะเอาพฤติกรรมของตัวเองไปพูด เลยตั้งใจจะไปฆ่าให้ตาย บัณฑิตนั้นได้ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ ทานนี้ข้าพเจ้าได้ชักชวนผู้คนให้ร่วมถวายทาน แม้ทำมากบ้างน้อยบ้าง ตามกำลังตน ขอผลบุญใหญ่จงมีแก่ผู้คนเหล่านั้นด้วยเทอญ เศรษฐีได้ฟังก็ไปหมอบแทบเท้าของบัณฑิต แล้วก็กล่าวสารภาพถึงสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะทำ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ชื่อว่าบุญไม่ว่าใครๆ ไม่ควรดูหมิ่นว่าน้อย บุรุษผู้ฉลาดทำบุญ เหมือนหม้อน้ำที่เปิดรองรับน้ำทีละหยด ย่อมเต็มไปตามลำดับ นักปราชญ์สั่งสมบุญทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญได้ฉันนั้น ฟังจบท่านเศรษฐีก็บรรลุโสดาบัน